อ่าและในสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นไงบ้างห่างหายไปนานมาก เพราะว่าไม่ว่างนะคะ แล้วก็บวกกับอาการที่เป็นหวัดด้วย ตอนนี้ถามว่าหายยังก็ยังมีเสียงแปลนๆนิดนึง <laughs> ก็ยังอยากมาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมนะคะ แน่นอนว่าคลิปนี้มีคนมาขอ <laughs> มีคนมาขอว่าพี่เมื่อไหร่จะลงคลิปนี้ อ่ะ ตอนนี้ทำให้แล้วนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะทุกคน เพราะว่าไม่ว่างเนาะ แล้วอีกอย่างเราก็อยากวาดรูปด้วย <laughs> เอาแต่ใจตัวเองอีกแล้วนะคะ และแน่นอนคลิปนี้เป็นคลิปรวมตัวประกอบนะคะ เป็นตัวประกอบที่มาจากเนื้อเรื่องหลักเป็นส่วนใหญ่ อีเวนต์ก็จะมีบ้างเล็กน้อย แต่ ทางนี้ไม่ค่อยได้ ลุยอีเวนต์ของคนอื่นนะคะ ก็จะไม่รู้ว่าตัวละครในอีเวนต์เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะอ่านเนื้อเรื่องหลักเป็นส่วนใหญ่เนื้อเรื่องหลักนี่ก็คือไปอ่านรอบใหม่อ่านหมดเลยนะ เพื่อไปหาตัวละครประกอบนะคะ เพื่อเอามาทำคลิปนี้เลย ไปอ่านใหม่รอบสองเลยนะคะ บางคนเนี่ยอ่านรอบสามแล้วด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอ่านแล้วก็แบบว่าติดใจชอบเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยมันฟินๆอ่ะ ก็เลยไปอ่านแบบว่ารอบนี้ก็ไปอ่านรอบสามก็ยังชอบเหมือนเดิมเลยนะคะ และแน่นอนว่าคลิปนี้จะมีเนื้อหาสปอยเป็นบางส่วนนะคะ ฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องก็ ไปอ่านก่อนนะคะ และใครที่ไม่อยากอ่านแต่อยากมาฟังตรงนี้ก่อนก็มาฟังตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็แบบว่า อยากจะมาเล่าอะไรนิดนึงเนาะ ก็คือมีคนยกเลิกติดตามมัดไปเยอะมาก เหตุที่ว่าเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วก็กลับไปใช้ชื่อเดิมเนาะ ก็มีคนยกเลิกเป็นผู้ติดตามเนี่ยไปเยอะนะคะ จริงๆก็จะอ่าหกร้อยเกือบจะหกสิบแล้ว แต่มีช่วงหนึ่งที่เราเปลี่ยนชื่อช่องไปปุ๊บ มันลดลงไปเหลือหกร้อยต้นๆเลยอะหกร้อยสามสิบกว่าเลยอะมันลดไปจากหกร้อยห้าสิบกว่าเกือบ หกร้อยหกสิบอะ ลดไปแบบพุบไปเลยอะเปลี่ยนชื่อช่องก็คือเราก็เลยตัดสินใจเอาคลิปเนี้ย เอาคลิปที่แบบว่าแจ้งการเปลี่ยนแปลงอะกลับมาตั้งใหม่เพื่อให้ผู้ติดตามอะมันกลับมาเหมือนเดิมอะถ้าปิดต่อไปก็คือว่าโอกาสลดไปกลับไปเป็นห้าร้อยแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย ฟังเราบอกแค่นี้ก็พอแล้วเนาะอ่าแน่นอนว่าคลิปนี้ เป็นตัวละครที่มีบางส่วน ไม่รวมกับตัวละครที่มีในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ ที่มาใหม่อ่ะ ที่เป็นเนื้อเรื่องของโกกะมาตอนหลังใหม่อ่ะ อันนั้นอ่ะไม่รู้ เพราะว่าเราอ่ะแปลภาษาญี่ปุ่นแล้วไปก็ไม่เข้าใจก็เลยไม่เอามานะคะ ก็หวังว่าถ้าโกโบกลับมาก็จะมีตัวละครพวกนั้นตามมาด้วยเหมือนกันเนาะอ่ะคนแรกในเนื้อเรื่องบอกเลยว่า มันต้องเห็นทุกๆเนื้อเรื่องนะคะ และแน่นอนว่าคนนี้ก็คือพ่อนางเอกนะคะ ชื่อว่าซาโอตามิโมโตทากะนั่นเองนะคะ อาชีพเป็นพ่อค้าค้าขาย ค้าขายนี่จะเป็นค้าขายแบบว่ารับสินค้ามาจากต่างประเทศแล้วก็เอามาขายในญี่ปุ่นเหมือนว่า คนร่ำคนรวยอ่ะเขาจะสั่งของพ่อนางเอกให้ไปหามาอย่างก็คือในเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือโทชิโร่เนี่ยก็จะอยากได้รูปบ้าง อยากได้เจกันดอกไม้บ้างอะไรเงี้ยพ่อนางเอกก็จะไปหามาให้นั่นเองนะคะอ่ะคนต่อมานะคะ คนนี้จะปรากฏในเรื่องโคกะ โทชิโร่ชิซึกิแล้วก็คุยะนะคะ ก็สี่คนนี้คนนี้จะออกมาเนาะคนนี้ชื่อว่าชิโชนะคะ อาชีพเป็น อาจารย์นะคะของโคกะ โทชิโร่ชิซึกิแล้วก็คุยะนั่นเองนะคะ คนนี้บอกเลยว่า หล่อมาก <laughs> เป็นอาจารย์ที่หน้าตาดีมากเห็นครั้งแรกคือพากันกรี๊ดเลยนะคะ ก็คือเหมือนแบบว่าเขาไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นอาจารย์อ่ะเขาเป็นหมายถึงเป็นคนที่เลี้ยงดูอีกสี่คนนั่นน่ะ <laughs> แล้วก็โคกะโทชิโร่ชิซึกิแล้วก็คุยะเขาก็เลยเคารพเขาในฐานะอาจารย์นั่นเองนะคะ อ่ะเขาเสียชีวิตเพราะอะไรนะคะ เขาเสียชีวิตเพราะโดน วิญญาณคำสาปเนี่ยฆ่าไปนะคะ ถ้าในเรื่องอยากอ่านรู้มากกว่านี้ให้ไปอ่านในเรื่องของโคกะก็แล้วกันนะคะ โคกะจะพูดไว้อยู่เนาะ อ่ะคนต่อมานะคะ คนนี้อยู่ในเนื้อเรื่องของโทจิโร่นะคะ แต่ชิซึกินี่ไม่มั่นใจนะ ไม่เคยเห็นหรือว่าจำไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าอ่านเยอะเนาะ คนนี้คือพ่อของโทชิโร่นะคะ ชื่อเคอิจิโร่นะคะจำไว้ว่าคนนี้ชื่อเคอิจิโร่นะ คนนี้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านคิซึเนะนะคะ ข้อมูลของเขามีไม่เยอะนะคะ มีอยู่ประมาณนี้นะคะ คนต่อมาคนนี้ก็คือลูกชายของเคอิจิโร่เหมือนกันชื่อว่าชูอิจิโร่ลูกชายหัวหน้าหมู่บ้านนะคะ แล้วก็เป็นพี่น้องคนละแม่กับโทชิโร่นะคะ เหมือนคนนี้จะเป็นพี่ชายคนละแม่ของโทชิโร่อีกทีนะคะ คนนี้ก็จะมีในเนื้อเรื่องของโทชิโร่เหมือนกันนะ และคนต่อมาคนนี้คือหล่อมากเธอไม่แต่ก็ติดว่าเขาเป็นตัวร้ายนี่แหละ คนนี้ชื่อว่าเคจิโร่นะคะ บอกไว้แล้วว่าต้องแยกให้ดีนะคะ เคอิจิโร่นั่นคือพ่อของโทชิโร่นะคะ แต่คนนี้ชื่อเคจิโร่นะคะ คนนี้เป็นลุงของโทอิจิโร่แล้วก็เป็นหัวหน้ากลุ่มเซนคิด้วยนะคะ คนนี้ปรากฏแทบทุกเนื้อเรื่องของทุกๆคนนะ แบบว่าเกือบๆเลยอะ ก็คนนี้เขาเหมือนแบบว่าไปหักหลังคนในหมู่บ้าน ก็คือเป็นหมู่บ้านของพ่อโทชิโร่ที่เป็นหัวหน้าอยู่อะ แล้วก็ไป ทำเหมือนว่าตัวเองอะตายไปแล้วอะไรเงี้ย แต่จริงก็ไม่ได้ตายนะ ก็แอบอยู่ใน เป็นเขาเรียกว่าปราสาทของกลุ่มเซนเคียเออนั่นแหละ แต่เขาก็ไม่ได้ออกมานะ แล้วก็เป็นคนคนหนึ่งที่จับนางเอกมาเพื่อจะเอาเลือดนางเอกเนี่ยไปหยดกับหินอะไรหินวิญญาณคำสาปนั่นน่ะ เออ นั่นแหละ ก็จะบอกประมาณคร่าวๆแบบนี้เนาะ ถ้าใครอยากรู้เนื้อเรื่องมากกว่านี้ก็ไปอ่านดูเนาะ ก็จะมีเนื้อเรื่องของโทชิโร่นะคะ ที่จะมีบอกนะคะ อ่ะ ถ้าใครเห็นน้องคนนี้ไม่ใช่น้องสิ เป็นยายแล้วนะคะ คนนี้เห็นแบบนี้น่ารักมากเนาะ แต่ไปฟังวิธีการนางพูด คือแบบแทบจะ ยกครกทุ่มใส่อะ วิธีการพูดแบบ อือหือ ชื่นชมเหลือเกิน ท่านเคจิโร่เนี่ย วันนี้ชื่อฮิซุยนะคะ ปีศาจหิมะนะคะ ที่เคารพหัวหน้ากลุ่มเซนคิก็คือเคจิโร่นะคะ เคจิโร่นะ <laughs> ต้องแยกก่อนชื่อก็เหมือนกันมากเลยนะคะ ตอนที่เขาเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นก็คือเหมือนเป๊ะเลยอะ และจะบอกไว้ก่อนว่านางไม่ชอบคางิมารุนะ นางไม่ชอบคางิมารุค่ะ เพราะว่านางอ่ะเคารพแล้วก็รักท่านเคจิโร่อยู่คนเดียวนะคะ คนนี้โผล่ไปทุกๆที่ เพราะว่าที่ไหนมีนางเอกที่นั่นก็มีนาง เพราะนางก็ไม่ชอบนางเอกด้วยนะ เออ ก็คือไม่ชอบทุกคนน่ะ คาคุยูระก็ไม่ชอบ เออ เจ๊แกเป็นอะไรไม่รู้ ไม่เข้าใจเลย เมื่อกี้คนไม่ชอบคางิมารุ แต่คนนี้เคารพและรักคางิมารุสุดๆ <laughs> คนนี้ชื่อซันเทนสึ พูดคาเมะอิจิ เอ่อ อิตาจินะคะ ลูกน้องคนสนิทของคางิมารุ เป็นคนที่เคารพรักคางิมารุมากที่สุด ขออภัยสำหรับภาพเบลอนะคะ เพราะว่าเอาไปเอามาจากภาพวิกฤต <laughs> ก็เลยโคตรเบลอเลยนะคะ ขออภัยด้วย ขออภัยสำหรับภาพเบลออีกครั้งนะคะ คนนี้น่ารักมาก ชื่อโคงาเระ คนในหมู่บ้านนะคะ คนในหมู่บ้านของโทชิโร่แหละ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ทีมโทอิชิโร่ ก็คือมีอะไรเข้ามาเมืองหลวงมาหาโทชิโร่เพื่อบอกข่าวนะคะ เป็นอีกคนนึงที่จะส่งสารไปมาไปมา แต่ก็โทชิโร่ก็แบบว่า เออ เป็นเด็กอยู่ก็ไม่อยากให้มาเลย แล้วคนนี้ก็คือคลั่งรักโทชิโร่นะ แต่อ่านในเรื่องอ่ะ ชอบโทชิโร่มากนะคะ อ่ะ คนนี้เนื้อเรื่องจะเยอะนิดนึง เพราะว่าเขาโผล่มาทั้งของยูระและกาคุ แล้วเป็นคนที่เป็นเหตุที่ทำให้กาคุ หรือว่ายูระเนี่ยมีคำสาป จริงๆจะบอกไว้ก่อนว่าคำสาปเนี่ยเป็นของกาคุนะ แต่ยูระยอมรับไว้เพราะว่าไม่อยากให้น้องตัวเองอ่ะเป็นอะไรนะคะ คนนี้ชื่อว่าอาชิยะโดมันนะคะ จริงๆเขาก็เป็นโอมิจิธรรมดาเลย เหมือนนางเอกเลย เหมือน อ่าเหมือนเฮียเคียวเมื่อชาติที่แล้วเลย แต่เขาก็ตายเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็ใช้ดินเหนียวเนี่ยมาปั้นนะคะ มาปั้นเป็นตัวเขา พอเขาตายปุ๊บวิญญาณของเขาเนี่ยเขาก็เหมือนไปทำพิธีอะไรไม่รู้สักอย่างอะทำพิธีย้ายวิญญาณตัวเองเนี่ยไปอยู่หุ่นดินเหนียวนะคะ แล้วก็คือร่างมนุษย์เนี่ยเขาก็คือก็จะต้องสลายไปอยู่แล้วใช่ไหมเออเขาก็ย้ายวิญญาณตัวเองมาอยู่หุ่นดินเหนียวก็อยู่มาได้เป็นพันปีเลย พอๆกับกาคุกับยูระเลยนะคะ แต่ต้นเหตุที่ทำให้ที่แบบว่าสาปคำสาปให้กับกาคุยูระเนี่ยทางนี้ก็ไม่มั่นใจนะคะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะ อ่าน้องคนนี้มาจากเนื้อเรื่องอีเวนต์ของ อาโออินะคะ ก็คือที่อยู่ของพวกเรานะคะ เป็นอีเวนต์แรกๆเลยนะคะ น้องคนนี้ชื่อว่ายูคารินะคะ น้องสาวของอาโออิที่อายุห่างกันเพียงหนึ่งปีนะคะ เนื้อเรื่องคร่าวๆก็คือว่าน้องคายูริเนี่ยเขาได้เดินทางมาเมืองหลวง เหตุที่ว่าอาโออิเนี่ยไม่ได้กลับไปที่หมู่บ้านนะคะ ก็เลยมาตามหาพี่ชายว่าพี่ชายอยู่เป็นยังไงสบายดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะคร่าวๆแค่นี้พอ ใครอยากรู้ไปอ่านดูนะคะ มีเรื่องอีเวนต์ย้อนในเซิร์ฟ global นะคะ ไปหาอ่านได้นะคะ น้องคนนี้ชื่อว่าน้องมาซาโนบุ บอกเลยว่าใครที่ไม่เจอน้องแสดงว่ายังไม่ได้อ่านในเรื่องของใครเลย <laughs> ฉะนั้นให้อ่านในเรื่องเจอน้องแน่ๆ เพราะว่าน้องจะเป็นคนมาหาโคกะ อ่า ก็คือเขาจะมาหาโคกะ เขาจะมาถามว่า ไว้ว่าชวนโคกะไปเล่นอะไรแบบนี้นะคะ จริงๆเขาเป็นน้องชายของเพื่อนโคกะนะคะ เขาตอนณปัจจุบันเนี้ยเขาอาศัยอยู่กับแม่นะคะ แล้วก็มีโคกะมาคอยช่วยเหลือ โคกะเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นพี่ชายให้กับน้องเขานะคะ จริงๆจะบอกไว้ว่าพี่ชายของน้องเขาเนี่ยเสียไปแล้วนะคะ ถ้าอยากรู้สาเหตุเนี่ยไปอ่านในเรื่องโคกะนะคะ อ่าเรากลับมาหาผู้ใหญ่นะคะ แต่คนนี้เป็นผู้ใหญ่แห่งวงการข้าราชการนะคะ คนนี้ชื่อว่าโอยามะทาเคโทระนะคะ เป็นพ่อของทาสึโอมิหรือว่า ทาสึนะคะ ท่านทาเออพี่ทาสึนะคะ ท่านพี่ทาสึนะคะ ที่นางเอกเรียกเนาะ ก็เป็นพ่อเลี้ยงของเฮียเคียวด้วย หรือว่าไอเซนเคียวโนสเกะนะคะ แล้วก็มียศที่สูงมากเลยนะคะ ทุกคน เป็นถึงผู้บังคับบัญชาเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เรียกว่าไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าเป็นผู้คิดค้นนะคะ แต่เป็นแบบว่าผู้สืบต่อที่ทำโยจินนะคะ ย้ำว่าโยจินนะคะ ไม่ใช่โดจินเนาะ ถ้าโยถ้าโดจินนี่จะเป็นหนังผู้ใหญ่ไปแล้วนะคะ ข้อมูลคนนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มันไม่ค่อยมีทางนี้ก็ไปให้พิก Google แล้วนะคะ ก็ไม่มีมีแค่นี้นะคะ คนนี้ข้อมูลน้อยมาก แต่ ปรากฏอยู่ในเรื่องของคนเดียว ของใครรู้ปะ ของคุโระ คนเดียว อ่านมาหมดแล้ว คนนี้โผล่แค่ของคนเดียวจริงๆ คือของคุโระ คนนี้ชื่อว่าฮิโรยุกินะคะ เป็นทหารที่สนิทกับคุโระนะคะ แต่พอเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บ นางก็คือหนีนะคะ นางหนีจากคุโระไม่ใช่ว่า อ่า ไม่ชอบนะคะ ก็คือนางอ่ะกลัวนะคะ กลัวเฉยๆนะคะ ท้ายก็คืนดีกันเนาะ อ่ะ คนสุดท้ายนะคะ คนนี้สวยมาก เห็นครั้งแรกคือสวยมาก คนนี้ชื่อมิฟูเนะจิสึโกะนะคะ โดยที่จะรู้จักกันก็คือเป็นภูตตาทิพย์นั่นเองนะคะ ที่สามารถมองเห็น อ่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะคะ แม้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตหรือว่าในอนาคตของแต่ละคนได้เลย แล้วก็ อ่า เจ๊แกเนี่ยจะไม่อยู่เป็นที่เป็นทางนะ ก็คือก็จะไปอยู่ที่ไหนก็ไปอยู่ พอไปเจอใครปุ๊บก็แบบว่าไปทำนายให้เขาดื้อๆ แล้วก็บอกว่าฉันอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้ต้องเอานั้นเอานี้มาให้นะอะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีคนตามหานางก็คือกว่าจะเจอ <laughs> แต่บางคนแบบว่าฉันไม่ได้ต้องการคำทำนาย แต่ก็โผล่มาว่าก็ทำนายให้เขาเฉยซะงั้นนะคะ คืองงมากนะคะ โดยที่เราหามาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนอาจจะมีมากกว่านี้ มันจะมีตามอีเวนต์ก็มีนะคะ แต่เราอะหามาได้เพียงเท่านี้ ก็คือถ้าจะไม่ให้นั่งอ่านอีเวนต์อีก ก็คือกว่าจะได้ลงก็คืออาจจะเป็นปีหน้า เพราะว่าอีเวนต์มันเยอะมาก เราจะต้องไล่อ่านไปทีละอีเวนต์อีเวนต์ แต่อันนี้ก็คือในอีเวนต์เนี่ยเราพอจะจำได้ว่ามีที่ไหนบ้างอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ และตอนนี้กลับมา ทำคลิปบ้าง ถ้าใครที่ยกเลิกติดตามไปแล้ว กลับมานะคะ กลับมา <laughs> ให้กลับมานะคะ มา ดูเรา live stream นะคะ อาจจะไม่ได้เป็นเวลา แต่ถ้าจะไลฟ์เมื่อไหร่ เดี๋ยวจะ อ่า โพสต์ในชุมชนก็แล้วกันนะคะ และยังไงสุดท้ายนี้ก็ขอฝากคลิปด้วยนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ฝากกดติดตาม กดไลค์คลิปที่รับชมอยู่ แล้วก็อย่าลืมแวะมาดูคลิปใหม่ด้วยนะคะ และไงสุดท้ายนี้ไปแล้วจ้า